กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบ เดือนเมษายนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนั้นคุณสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับผมแล้วก็ Forex for You ครับนักลงทุนตอนนี้เขามีโปรโมชั่นใหม่นะใครที่เป็น ไอ บี กับ Forex for You เนี่ยชวนเพื่อนภายใต้ลิงก์การแนะนำของนักลงทุนรับทันทีเลยครับ ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เอ็กซ์ เอ็ม เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ ตัวนี้เป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับรัสเซียยูเครนนะครับแจ้งเข้ามาล่าสุดเมื่อวานนี้ทางการกรีซยึดเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียอันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการคว่ำบาตรจากสหภาพยุโรปครับหน่วยยามฝั่งกรีซนะครับเปิดเผยว่ากรีซเนี่ยได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งของรัสเซียที่บริเวณนอกชายฝั่งเกาะเอเวียอันเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียจากสหภาพยุโรปหรือว่า อี ยู หลังรัสเซียเนี่ยยกกองทัพบุกยูเครนเมื่อต้นเดือนเมษายนนะครับ อี ยู ประกาศห้ามเรือติดธงชาติรัสเซียเข้าเทียบท่าเรือของสหภาพยุโรปที่มีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศแต่เรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียลำนี้นะครับถูกกรีซเนี่ยเข้ายึดเนี่ยคือเรือพีแก๊สนะครับมันติดธงชาติรัสเซียพร้อมด้วยลูกเรือชาวรัสเซีย สิบเก้า คนกรีซได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันของรัสเซียใกล้เมืองคาริสตอสนะครับชายฝั่งใต้ของเกาะเอเวียที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเอเธนเจ้าหน้าที่กระทรวงขนส่งบอกว่ากรีซเนี่ยได้ยึดเรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียภายใต้มาตรการคว่ำบาตรของ อี ยู ส่วนเจ้าหน้าที่ยามฝั่งระบุว่าไม่มีการยึดน้ำมันบนเรือดังกล่าวก่อนหน้านี้ครับสำนักข่าวเอเธนเนี่ยรายงานว่าเรือบรรทุกน้ำมันรัสเซียมีปัญหาเครื่องยนต์ขัดข้องและคลื่นลมแรงในทะเลทำให้เรือเนี่ยต้องแล่นเข้ามาในน่านน้ำของกรีซจนกระทั่งถูกเจ้าหน้าที่เข้ายึดนั่นเอง ข่าวนี้มีผลอะไรหรือเปล่าต้องบอกว่าอาจจะยังไม่ได้มีผลครับถ้าเกิดรัสเซียยังไม่ได้ออกมาตอบโต้กับประเด็นดังกล่าวนะครับนักทุนทางฝั่งของการประชุมสมัชชาของสหประชาชาติกันบ้างดีกว่าครับข่าวนี้ก็สำคัญเหมือนกันแต่ก็ยังไม่มีผลอะไรมากมายกับในส่วนของตัวกราฟของเรานะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าข้อเสนอของลิกเทนสไตน์นะครับได้รับการสนับสนุนร่วมจาก ห้าสิบ ประเทศซึ่งมีสหรัฐรวมอยู่ด้วยแต่อีก สี่ ชาติสมาชิก ยู เอ็น เอส ซี ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียจีนฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรไม่เอาด้วยครับนักทุนโดยร่างมติดังกล่าวนะครับที่ เอ เอฟ พี ได้รับเนี่ยระบุว่าหลังจากชาติสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี ได้ประกาศใช้สิทธิ์วีโต้ต่อมติใดๆต้องมีการอภิปรายเกี่ยวกับสถานการณ์ที่มีการใช้สิทธิ์วีโต้ภายใน สิบ วันทั้งนี้แนวคิดในการเสนอให้พิจารณาจำกัดอำนาจในการวีโต้ของสมาชิกถาวร ยู เอ็น เอส ซี มีมานานแล้วนะครับ แต่ได้รับการพูดถึงอีกครั้ง จากกรณีปฏิบัติการทางการทหารของรัสเซียในยูเครน โดยที่ผ่านมานั้นรัสเซียเนี่ยได้ใช้สิทธิ์วีโต้ในคณะมนตรีทำให้ ยู เอ็น เอส ซี ไม่สามารถเข้าแทรกแซงความขัดแย้งในฐานะผู้รับประกันสันติภาพโลกได้ ตามที่บัญญัติไว้ในกฎบัตรสหประชาชาตินะครับ ขณะเดียวกันครับ ยู เอ็น เอส ซี เนี่ยมีสมาชิกไม่ถาวร สิบ ประเทศ ซึ่งชาติเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์ในการวีโต้ ด้านยูเครน ญี่ปุ่น และเยอรมนีได้ร่วมสนับสนุนร่างมตินี้ด้วยนะครับ โดยสองชาติหลังนั้นเนี่ยต่างหวังว่าจะได้เข้ามาเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น เอส ซี ซึ่งจะเป็นการขยายขนาดของสมาชิกถาวร ยู เอ็น เอส ซี ให้ใหญ่ขึ้น ท่ามกลางปัญหาภูมิรัฐศาสตร์และก็เศรษฐกิจที่เปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่จุดยืนของประเทศอินเดียครับ บราซิล และก็แอฟริกาใต้ รวมทั้งชาติอื่นๆ ที่ต้องการเป็นสมาชิกถาวรนั้น ยังไม่มีการเปิดเผยครับ สรุปแล้วเรื่องนี้คืออะไร เรื่องนี้เหมือนกับว่าเขากำลังประชุมกันครับนั่นถือว่าใครจะมีสิทธิ์ในการวีโต้ วีโต้ก็คือการปัดตกนะฮะในส่วนของตัวข้อเรียกร้องอะไรต่างๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าคุณไม่เห็นด้วยคุณก็สามารถที่จะวีโต้ได้ประมาณนี้ครับ แต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมายกับตัวกราฟของเราครับ ขอบคุณครับ